สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิจแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิจรถไถกันอีกแล้วมื้อนี้เป็นคลิปประจำวันที่ วันที่เท่าไหร่ลูก
สี่ค่ะ
อ่าวันที่สี่ สี่ตุลาสองห้าหกแปดครับเป็นคลิปต้นเดือนเนาะเดือนนี้ก็สิมีรถมาให้เบิ่งอยู่หลายคันหลายรุ่นอยู่เข้ามาเรื่อยๆช่วงนี้เข้ามาเรื่อยๆมื้อนี้สิมีมาให้เบิ่งคร่าวๆอยู่สามคัน มาให้เบิ่งคร่าวๆอยู่สามคันพี่น้องก็คือเป็น แอล สามหกศูนย์แปดเดิมๆเลยคันหนึ่งกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปีหกสิบ สองคันนี่เป็นรถสามสูบด้วยกันทั้งคู่กับอีกคันหนึ่งที่ว่าเก็บงานเพิ่งแล้วแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกสาดๆให้เบิ่งซื่อๆก็คือ
แพนกล้อง
ยันมาสี่สิบห้าแรงมีเหลี่ยมทะเบียนคันนั้นมีเหลี่ยมทะเบียนเด้อเครื่องดีอ่ะมาเบิ่งก่อนเลยครับคันแรกเป็นจังไดจะคอยว่าเดิมๆอ่าเบิ่งปากไปด้านก่อนรถคันนี้รถสิบกว่าปีพี่น้องรถสามสิบหกแรงคันนี้เดิมๆเลยเบิ่งคานไปมีดแห้งๆครับผมรถบ่เคยลงน้ำเด้อรถคันนี้คานไปมีดแห้งๆผ่อนขาดบอลเคยตัด สีสันโทนข้างหลังนี่เดิมอยู่เลยครับทั้งหน้านี่สาดสีน้อยหนึงสาดสีให้จากทั้งลานนี่แหละพอมันมันบ่ค่อยงามได้สาดสีให้น้อยหนึงด้านหลังนี่สีสันเดิมๆเปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเบาะให้ใหม่แล้วท่อนขาดบอลเคยตัดอ่าเบิ่งพี่น้องยะพวกล้อพวกเผานี่ก็ยังเดิมๆอยู่รถคันนี้ถือว่าผู้เฒ่าใส่เสียอย่างเดียวก็คือว่ามันเป็นเหล่มของเป็นรถของผู้เฒ่าใส่เนาะผู้เฒ่าเพิ่นเสียรถผู้เฒ่าใส่นี่เบิ่งรถสภาพรถผู้เฒ่าใส่เดิมๆเลยแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นเสียเราเล่มแต่นี่เมียเพิ่นนั่นบ่ได้ไปเฮ็ดเป็นผู้จัดผู้จัดการมรดกต้องบอกไว้ก่อนเลยเด้อครับว่าคันนี้บ่สามารถโอนได้มีเล่มทะเบียนให้แต่บ่ได้โอนเด้อโอนบ่ได้เด้อผู้ใดซีเรียสเรื่องเล่มผ่านไปก่อนครับเอาคนที่รับได้เพราะว่าคันนี้มีเล่มทะเบียนแต่ว่าโอนบ่ได้เอ่อยางหน้านี่เปลี่ยนให้ใหม่นะพี่น้องเด้อยางหน้านี่เปลี่ยนให้ใหม่แปดขีดสิบหกดอกยางหนาๆเลยยางฮัมเมอร์ยางหลังใต้มือออกครับยางหลังใต้มือออกของโอตานิเหลือพอได้ก่ออยู่เด้อเหลือพอได้ก่ออยู่บอกเปลี่ยนให้ใหม่อ่าอันนี้ก็ยังดีอยู่ของใส่เครื่องไม้เครื่องมือหลังคานี่สภาพดีครับเพิ่นเปลี่ยนมาใหม่หลังคานี่เพิ่นเปลี่ยนมาใหม่แล้วสปอร์ตไลท์ระบบไฟเฮ็ดให้ผานเป็นผานสองสองห้า E Heavy Plus ก็คือว่าผานหนักเป็นผานเป็นผานรุ่นน้อยแต่ว่าเป็นรุ่นหนักนะคำว่าเป็น E ธรรมดาก็สิเป็นผานรุ่นธรรมดาตัวนี้ Heavy Plus เนี่ยมันก็สิเป็นผานขึ้นชื่อว่ามันสิไถลงเลิกกว่าเก่าก็คือมันสิมีตุ่มมีเวทมีน้ำหนักอยู่ที่ขี้เมามันเนาะด้านหลังครับผมด้านหลังซีนล้อหลัง ข้างขวาบอลเคยเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย ข้างขวาบอลเคยเปลี่ยนข้างซ้ายกับว่าท่านเคยเปลี่ยน เดิมๆเลยรถคันนี้ถือว่าเดิมดีแฮงซีล้อหลังบ่หัวบ่ซึม รถคันนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมครับบ่ทันเคยเฮ็ดเครื่องบ่ทันเคยหยัง บูทสลักตั้งแต่มือออกกันยังเป็นยังแน่นหนาอยู่ เดี๋ยวสิมาลองให้ฟังเสียงลองขับลองไถให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ลูกน้องลองขับลองไถให้เบิ่ง คันต่อไปเป็น แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด ครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด คันนี้เป็นรถปีหกสิบ เบิ่งปากประดันครับยังเหลือหลายๆยังเหลืองามอยู่เลยยังสีแดงๆก็ยังลงเหลืออยู่ เป็นรถ เป็นรถอ่าบ่เคยลงน้ำเป็นรถไฮอะไรเป็นรถน้าแห้งน้าแห้งบ้านผมนี่สิเป็นน้าแห้ง ถามว่ารถไร่รถนา คำที่เขาเอากันนี่คือคำว่ารถไร่นี่คือรถที่ไปลงน้ำ บ่ได้หมายความว่าต้องอยู่ในสวนบักทุเรียนอย่างเดียวหรือว่าสวน มันสำปะหลังสวนอ้อยอย่างเดียวใดคำว่ารถไร่ รถไร่ก็คือรถที่ไม่ได้ลงน้ำเป็นนาแห้งนาบ้านผมนี่เอิ้นว่านาแห้งบ่ได้ลง นาน้ำก็สิเป็นพวกนาปังนาปังเขาสิแช่น้ำอยู่เบิดปีมาศาสตร์ก็คือว่าปีหนึงเขาเฮ็ดอยู่ สองสาม เทื่อ มันก็เลยสิเป็นเออเคยว่ารถนาน้ำมันสิเฮ็ดให้สวนลางผุสวนนี่สิบ่ผุครับเพราะมันเป็นรถนาแห้ง เอ่อ กันชนมีให้สีสันเดิมๆเด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิมีตลอกสนิมเนี่ยอยู่หมอง หมองวางแขนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิสาดสีให้อ่าเดี๋ยวสิสาดสีให้ท่อนขาดบอลคือตัดแค่นี้ก็เครื่องเดิมเหมือนกันพิเศษเปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเลย <coughs> เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้นเนี่ยยางดันฮัมเมอร์ดอกหนาๆล้อยางล้อหลังกับงาม ลายเดียวกันกับโอตานีเลยครับนี่ ดอกสูง ผานหลังเป็นของสองสองห้า อี เอฟ วี พัด สองสองห้า อี เอฟ วี พัดก็คือผานรุ่น น้อยแต่ว่าเป็นผานรุ่นหนัก ใบเหลือบ่หลายเด้อพี่น้องเดี๋ยว มีใบบินเนี่ยก็มีเดี๋ยวสิหาใบที่ว่าดีๆใส่ให้ ขี้เมายังดีอยู่ด้านหลังสะอาดซ่านดีครับ ด้านหลังสะอาดซ่านดี ซีลล้อเคยเปลี่ยนมาแล้ว คันนี้ ฝาหายเคยเปิดมาแล้ว ส่วนฝาหายอย่าไปย่าน ที่ว่าเขาเปิดพอหามันกระตุกเขาเปลี่ยนโอลิงซื่อๆก็หาย ตัวนี้ก็บอกบอกให้หูให้หูให้เห็นบ่ได้ปิดบ่ได้บัง รถพวกนี้ณตอนนี้ นอกเรื่องนิดนึง สำหรับพี่น้องที่ว่าเป็น เอฟ ซี เนาะ สำหรับพี่น้องที่ว่าเป็น เอฟ ซี ที่เบิ่งคลิปผม คลิปนี้ก็สิมาเอ่อคร่าวๆราคาให้ฟัง นอกเรื่องก่อนนิดนึงคร่าวๆราคาให้ฟังก็คือว่า บางรถบางคันที่ว่าเขาลงถือๆพี่น้องเห็นแก่ของถือแล้วโดดมาจำนั่นคือเสียเงินถิ่ม ราคาคร่าวๆของรถแต่ละรุ่น ผมจะบอกคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ คันแม่นถือกว่านี่ ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยไว้เลยว่าอาจจะเป็นของปลอมอย่างเช่นสามสิบหก สามสิบหกขันแม่นสภาพงามๆนะขันแม่นสภาพงาม ราคาต่ำกว่าแสนห้าเป็นไปบ่ได้ บ่มี ขันแม่นสภาพ หรือเอ่อบ่ค่อยงาม สภาพ ซ้ำๆโอเคมีโอกาสมี ขันแม่นเป็น แอล สี่สิบ สภาพเดิมๆงามๆ ต่ำกว่าสองแสนบ่มี ต่ำกว่าสองแสนบ่มีบอกเลยว่าต่ำกว่าสองแสนบ่มีสภาพงามๆนี่สิมีแต่สองแสนห้าขึ้นอันนี้คือบอกคร่าวๆ แอล ห้าสิบ แอล ห้าสิบ ราคา คันแม่นสภาพงาม ต่ำกว่าสองแสนห้าบ่มีต่ำกว่าสองแสนห้าได้เพราะว่ามันจะมีเพจบักหนึ่ง ที่ว่ามันเอาหน้าผมไป ตัวพี่น้องนี่ล่ะ มันสิกลับด้วยคำว่าสองแสน สองแสน สี่เจ็ด เอ พี กับสองแสนห้าสิบ เอส พี กับสองแสนห้าสิบธรรมดากับสองแสน อันนั้นพี่น้องตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่ามันเป็นไปบ่ได้คันแม่นสองแสนมันบ่ฮอดมือพวกเจ้าเพราะพวกผมเนี่ยพวกพ่อค้า เขาบ่ได้เฮ็ดงานอย่างมากมายเขาสิจ้องแต่หน้าโทรศัพท์ไว้อยู่หั่นล่ะเขาสิโพสต์ขายเบิ่งความเป็นไปของในเฟซในหยัง พี่น้องมันโดนได้เข้าเฟซเทื่อนึงเนาะได้เข้าเบิ่งเทื่อนึงแต่ว่า คันแม่นราคา แอล ห้าสิบ ราคาต่ำกว่าสองแสนห้าตั้งข้อสังเกตไว้เป็นไปบ่ได้ ราคาของ แอล ห้าสิบ สภาพก็ต้องมีในราคาสามแสนขึ้น งามๆนะสามแสนขึ้นอยู่แล้วบางหม่องสี่แสนแล้วแต่ power แล้วแต่ร้านค้า ทั้งนั้นทั้งนี้เปรียบเทียบราคาแล้วก็มาเบิ่งวิดีโอคอลแล้วก็หรือว่าโทรถามให้ดีเบิ่งหน้าเฟซเขา เบิ่งหน้าเฟซว่าเออหน้าเฟซมันมีหน้าคนจริงบ่แล้วก็ มันมีความเคลื่อนไหวดนปานใดแล้วบ่แม่นว่าไปเบิ่งใน ไปเบิ่งในเฟซแล้ว บ่สามารถเบิ่งย้อนหลังได้ ของผมนี่เบิ่งได้เลยครับประกิจรถไถมือสองร้านประกิจรถไถมือสองสินี่เบิ่งตั้งแต่ห้าปีสิบปีแต่ก่อนเนี่ยก็ได้คือความเคลื่อนไหวของเขามีตัวตนจริงพวกนี้คันแม่นเป็นของปลอมนี่ มันสิเบิ่งความเคลื่อนไหวข้างหลังนี่ได้หน่อยแทบสิบ่มีเลยสำคัญเนี่ยคือราคาตั้งข้อสังเกตไว้จะเห็นแก่ของถือพี่น้องเด้อเสียเงินหมื่นสองหมื่นมันบ่แม่นเสียหายง่ายๆอ่ะนอกเรื่องไปแล้วมาเบิ่งฟังเสียงก่อนแค่นี้มา เอามาเบิ่งเร็ว สองคันนี่ถามผมผมว่าน่าเล่นน่าใส่เพราะว่าราคาบ่สูงบ่แรง อ่ะฟังเสียงคันนี้ก่อนครับ อ่า คันนี้เสียงดังแน่นๆเลยพี่น้องเสียงดังแน่นๆโอเค อ่ะ ไปแจ็คไป คันนี้ก็สี่ศูนย์กับเสียงดังแน่นด้วยกัน เอาไปไหนวะ ลบกันลบกัน ลบลบกันนะ เดี๋ยวมาตัวนี้ขึ้นไปพี่น้อง จริง จริงครับ ไปเดินไป เดินไปไปไป ไปหลังไปไป ไปหลังไป ไปหลัง ไปลงมา เออเกือบติดลมพี่น้องเลย บ่มีควันไหลบ่มีควันครับรถคันนี้ แถวอ่าเบิ้งคันนี้กัน แรงดีครับ อ่าเบิ้งคันนี้ดันดินมา <coughs> เสียงดังแน่นดีพี่น้อง คันนี้เสียงดังแน่นดี อ่ามามา ได้ พูดถึงความเดิมคันนี้เดิมดี มาเบิ่งเครื่องกันนะพี่น้องครับ เนี่ยคิดเบิ่งว่าเราอยู่ตรงนี้น่ะตัวน้อยยังอยู่ยังมีห้อยมากเอาเดิมๆครับเครื่องโบราณเครื่องถอดเครื่องแกะ อ่าเบิ่งน้ำ น้ำนิ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้อยู่แล้วครับเสียงดีป่ะนี่ เปิดทั้งอยู่หมุยทั้งอยู่หมด พอดีน้ำมันขังเลยเพิ่นเปิดร่องให้มันน้ำมันไหลลง อ่ะ ลองดูล้อหน้าก่อนมั้ง เบิ้งโยกเบิ้งล้อหน้าเบิ้ง อีกรอบนึงปิ๊งอีกรอบนึงนะ เอง ไปอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ไป คือบ่บอก
ล้อหน้าเป็นไงปิ๊งแจ็ค แน่นปะ
แม่นว่า
อ่าแน่นล้อหน้าฝั่งนี้ก็แน่นรถคันนี้ผมไปขับมาเองครับพี่น้อง ไปซื้อมาจากอุบล ผมไปขับมาเองรถคันนั้น รถคันนั้นก็โอเค ถ้าไม่รถขับมาเองนี่บ่ต้องห่วงครับ ไกลไปไหนผมก็สิไปพอหนึ่งลดความเสี่ยงแล้วก็ ผมสิพยายามอยากหารถคันงามมาให้พี่น้องได้ใช้ คันนี้ เครื่องดีรับประกันเครื่องดีเกียร์ดี เสียอย่างเดียวที่ว่าเล่มมันโอนบ่ได้แต่ว่ามีเล่มทะเบียน ราคา คันนี้ เปิดไว้ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อสองแสนสามหมื่นห้าพันบาท แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถามว่าผมมีรถที่ว่าราคาที่ว่าบ่แรงบ่มี คืออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าสิมีสามสิบหกราคาแค่หนึ่งแสน หกหมื่นห้าพันบาท อ่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทครับเป็นรถ บอดี้โดยรวมละ อ่า บ่ได้ขี่ได้แฮงหรอกแต่ว่ามันมีไอ รถสามสิบหกแรงราคา หนึ่งแสนหกพัน บาท หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน
หกหมื่น
บาท เป็นยังไงอาทิตย์หน้าถ้าเบิงราคาสามสิบสี่มีจริง แต่ว่ามันก็ต้องมีตำหนิแม่นบ่พี่น้อง รถงามๆมันก็ต้องสมตามคำงามของมัน อ่ะเบิ่งกันนี่ครับ ดันดันดันหนักๆเลย ดันหนักๆเลย เออหันวางทีพุ่น เออ อ่า เสียงดังแน่นดีครับแล้วก็นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันลงดูกันลง อันนี้รถที่หกศูนย์ ใบดันนี่ก็ยังเป็นเหลี่ยมเป็นคมดีอยู่พี่น้อง บูสลักยังแน่นหนา มาโอเค ผมงานความจะพยกขึ้น อันนี้เพิ่นบ่มีมา อันนี้เพิ่นบ่มีมา ผมเก็บบังเก่าใส่ให้ กันชนน่ะ ระวังแน่มันห่อนแห้งเลยเรา หมดลงเนี่ยดิ เออ ในบอกเป็นคำเก่าอยู่ เอา เออ อันนี้เราก็ตังกันเป็น นั่งเลยนั่งเลย อันนี้เราก็สั่งคนอื่นแล้ว ไป รถขนาดว่าเราใช้งานแล้ว แหมมีความครับผมมั่นใจได้ ฝาหม้อน้ำสะอาด รถปีหกศูนย์นะมีไอบอ ไอผมมีแล้วครับผมฟังเสียงนี่แป้งเป็นแป้งวิ่งหนาเลย เครื่องเดิมๆเลยนี่ ดูหน่อย เออเห็นไหม เครื่องแห้งแห้งแห้งเดิมๆมันรถสบายเกิน
ปืนแน่นครับ
ลูกปืนแน่นครับ
มังแน่น
อ่า ลูกหมากนิดนึง <coughs>
แน่น
อ่า ลูกปืนแน่นครับ ลูกหมากทางนี่แน่นดิ รถคันนี้พี่น้องต้องเห็นใจผมนะว่าผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ สี่เส้นก็เห็นเห็นเนาะของพวกนี้มันตัวไปเลยหรอ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นเล่มพร้อมโอน เล่มพร้อมโอน รถปีหกศูนย์ สิเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแถมให้ สิเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแถมให้ สิเปลี่ยนใบผาน ให้ใบที่ว่ามันบ่บ่เบี้ยวบ่บิดบ่เบี้ยว เอาแบบ ราคาแบบ สามแสนสองหมื่นห้าพัน สามแสนสองหมื่นห้าพันนะพี่น้องเด้อคันนี้ รถ ปีหกศูนย์สภาพเดิมๆงามๆใสๆอย่างสี่พี่น้อง สามแสนสองหมื่นห้าพัน วันที่นี่ <coughs> ครับแม่นะพี่น้องสิเอานี่ก็คือจังไดผมก็ต้องสาดไอ้ตบๆสีให้หน่อยนึงอยู่แล้วต้องต้องมาเบิ่งไว้ก่อนนะเออมันมีห้อย มันมีห้อยสนิมเด้อมองมองแขนศอกคนเฮาเนี่ยมันเค็มเนาะเหงื่อตามมันเค็มสิมีซอกคราบสนิมเนี่ยเดี๋ยวผมสิเก็บสีไว้ให้เลย ผมสิเก็บสีไว้เลยบอกก็ต้องเฮ็ดใหม่ แต่ถือว่าต้นนี้ก็ต้องโปรยๆสีไป เพื่อพี่น้องมาเห็นมันสิว่าเฮ็ดสีอีกเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้ก่อน สามแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทสองคันนี่ <coughs> พี่น้องอยากเบิ่งอยากได้คันใดมาลองขับลองไถเบิ่งก่อน อยากได้คันใดมาลองขับลองไถเบิ่งก่อน แล้วมันที่นี่ราคาอยากได้บ่แรง แบบนี้ให้อยู่ อาทิตย์หน้าสามสิบหกราคาหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาท หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวสิพามาให้เบิ่งมือไอ้อาทิตย์หน้าสามสิบหกแรง คันนี้เป็นสี่สิบห้าแรงคันนี้มีเหลี่ยมทะเบียนยันมาเด้อพี่น้องเด้อ ยางบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าเหลือเหลือเหลือบ่หลายว่าซั่นไป แต่โตต้นเพิ่นนี่ก็พอเบิ่งอยู่ ฟังเสียง ยันมาเนี่ยเครื่องเขาดีอยู่แล้ว ยันมาเครื่องเขาดีอยู่แล้ว คันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท เก็บหัวซึมให้แล้วพร้อมใช้งานแล้ว พี่น้องอยากได้ก็มาเบิ่งเอาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท สามสิบหกสี่สิบแรงก็มี มื้อนี้ก็ได้ ขอคิดเล็กๆน้อยๆเนาะ เตือนพี่น้องบางคนนี่ที่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่ฮู้ บ่ทันบ่ทันพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มาเบิ่งรถก็มาเบิ่งได้ครับอยู่บ้านก้านเหลืองนี่แหละตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ มาลองขับลองไถมาลุยขี้ตมเล่นๆเบิ่งพี่น้อง อ่ะมื้อนี้บ่รอหลายอย่าห่างครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปมื้อนี้ บ่หลายอย่าห่างขอบคุณครับสวัสดีครับ ขนาดบ่หลายอย่าห่างก็ยังมีสองเทื่อเลย